สำหรับใครที่สนใจจะฟาร์มนะครับ ร้าน RexizShop รับบริการฟาร์มเลเวล Blox Fruits และรับบริการฟาร์มเลเวล All Star และยังมีบริการ AFK เพชรและอื่นๆอีกมากมาย ถ้าใครสนใจนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ
You make me move, you make me dance, you make my heart beat, beat.
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ กันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยอยู่กับผม hillyx กันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมเนี่ยจะมาสอนผ่านด่านTrial 1แบบ Extreme Solo ที่ง่ายที่สุดในโลกนะครับ โอเค โดยตัวละครนะครับ เราใช้แค่ 4 ตัวเนาะ อ่ะ ก่อนแรกนะครับ เราเข้าเกมมาเนี่ยให้เลือก Extreme ก่อนนะครับ แล้วก็เปิด Auto Skip นะครับ โอเค ผมขอปรับเป็น Low แล้วกันจะได้มีเอฟเฟกต์หน่อยนะ ผมจะแนะนำตัวละครนะครับ ตัวละครมีทั้งหมด 4 ตัวนะครับ แล้วเราเนี่ยต้องมีออฟไฟเลยนะครับ ออฟไฟเนี่ยต้องใส่กับรอยมัสแตงนะครับ รอยมัสแตงต้องเลเวล 80 นะครับ ตัวที่2นะครับนั่นก็คือเอสคานอ5ดาวนะครับ ต้องเลเวล 80 นะครับ ถ้าเพื่อนๆน่ะมีตัวละครตัวไหนที่ต้นเกมเนี่ยตีเร็วกว่า4วินะครับ 3.5 ขึ้นไปเนี่ยคือเพื่อนๆเอามาใช้ได้นะครับ อาจจะเป็นซาสึเกะก็ได้ แต่ผมไม่รู้ว่าซาสึเกะใช้ได้หรือเปล่านะ แต่ผมแนะนำว่าเป็นเอสคานอแล้วกัน เพราะว่าต้นเกมเนี่ยเขาตี 3 วินะครับ แล้วก็เป็นเลเวล 30 นะ แล้วส่วนตัวที่ 4 นะครับ เป็นตัว buff นะครับเออร์วินนั่นเอง ตัวที่ 5 นะครับ เป็นบูมานะครับ บูมาเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องมีออฟลดเงินก็ได้นะบูมากับเออร์วินก็เลเวล 80 นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีบูมานะครับ ก็ใช้เอสคานอ4ดาวก็ได้นะครับ โอเค ตอนแรกนะครับ ผมเนี่ยจะวางเอสคานอตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็วางตามผมนะ ผมแนะนำให้วางตามผมเลยนะครับ วางแบบนี้ เดี๋ยวผมดูก่อน วางถูกปะโอเค มันน่าจะถูกนะครับ โอเคเอสคานอตัวนี้นะครับ ผมเนี่ยจะปรับเป็น first นะครับ แล้วผมเนี่ยจะอัปเกรดเป็นถึงขั้นที่2นะครับ พอขั้นที่2แล้วเนี่ย ผมเนี่ยจะเอาเงินนะครับ มาวางรอยมัสแตงนะครับ ไว้ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ พอเราวางรอยปุ๊บ เราเนี่ยก็จะมาฟาร์มเงิน แล้วก็วางบูมานะครับ ฟาร์มเงินไป แล้วเราเนี่ยก็คอยดูนะครับ ว่าถ้าตัวแอร์หลุดเนี่ยเราก็วางตัวแอร์เพิ่มอัปเกรดตัวแอร์นะครับ ถ้าเอสคานอตี3ครั้งนะครับ ตัวมอนมันไม่ตายนะครับ ก็อัพเอสคานอนะครับ ประมาณนี้ เพราะว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่าเลเวลเพื่อนๆเนี่ยมันถึง 80 เหมือนผมหรือเปล่า อาจจะ 70 อาจจะ 60 นะครับ โอเค หรือไม่ก็รอยเนี่ยอาจจะเวลไม่เท่า 80 เท่าผมนะ timing มันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ตอนแรกเราก็ไม่มีอะไรมากเราก็อัพเอสคานอก่อน ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อัพเอสคานอเป็นขั้นที่2แล้วนะ แล้วก็ผมก็มีเงินวางรอยแล้วนะครับ ผมก็วางรอยเลย ประมาณนี้นะครับ ปรับเป็น Strongest นะครับรอย แล้วก็เราก็จะมาวางบูม่านะครับ แต่ว่ารอเงินก่อน ถ้าใครมีออฟลดเงินเหมือนผมก็จะสบายหน่อย พยายามโฟกัสให้ลอยนะครับ ตีตัวแอร์เนาะก็ปรับเป็น first ปรับเป็น last ตามสถานการณ์นะครับ อันนี้แล้วแต่เลย แต่เอสคานอเนี่ยปรับเป็น first ตลอดเลยนะครับ ไม่ต้องไปปรับอะไรเขา ถ้าเอ็กคานอตี3ครั้งไม่ไหวนะครับ ก็อัปเกรดครั้งที่3ไม่ตายคืออัปเกรดได้เลย โอเค เพื่อนๆก็ดูด้วยว่าถ้าเอ็กคานอไม่ไหวหรือ ยังไงก็ปรับ องศาในการโจมตีเอา ตามสถานการณ์เลยครับ เลือด700เอสคานอ785นะครับ87ไม่ใช่85ได้อยู่ ไม่ใช่ได้อยู่ไหวเลยแหละ ผมว่าไหวเลย เอสคานอมันเพิ่มเท่าไหร่ทีละ31เหรอ ผมก็ไม่ค่อยสังเกต36อ๋อ36โอเค เราอัปเกรดบูมาตัวนี้นะครับ ตอนนี้ตัวแอร์ออกมาอย่างเนี้ย ผมลืมดู น่าจะออกมาแล้วมั้ง ไม่เป็นไร เราจะวางรอยนะครับ ทั้งหมด3ตัวเนาะ ขั้นต่ำนะครับ 3ตัว แล้วก็ วางเออร์วิน เออร์วินจะ buff วนก็ได้ หรือจะไม่ buff วนก็ได้นี่แล้วแต่เลย ถ้าใครอยากเอาผ่านชัวร์นะครับ เอาหยุดเวลามาด้วยก็ได้นะครับ เอามาหยุดสักเวลาสัก2ครั้งนะครับ ยังไงก็ผ่าน เนี่ยหยุดตอนช่วงเนี้ย มันจะเป็น timing พอดีเลยเพื่อนๆ โอเค ผมวางเอสคานอเพิ่มแล้วกัน ผมก็จำไม่ได้ว่าผมผ่านยังไงนะ แต่ก็วิธีผ่านก็ประมาณนี้แหละ โอเค ผมจะวางเอสคานอเพิ่มแล้วกัน ผมกลัวมันไม่ผ่าน โอเค ผมก็จะวางรอยเพิ่มนะ ผมจะวางรอยตรงนี้แล้วกัน โค้งนี้เลย ปรับเป็น strongest นะครับ โอเค ตอนนี้ก็รออัพบูมานะครับ เลือด เท่าไหร่เนี่ย เลือด500นะครับ รอยตัวเดียวก็ไหวแล้ว แต่ผมวางเผื่อไว้แล้วกัน โอเค อัพ โอเค รออัปเกรดบูมานะครับ ตอนนี้ ตัวโคเนอร์เราไหวไหม เราก็เช็คดูนะครับ น่าจะไหวนะ ไหวเลยแหละ ไม่ใช่น่าจะไหว โอเค อัปเกรดบูมาไป เราคอยดูตามสถานการณ์นะครับ ว่าเราไหวไม่ไหว ผ่านง่ายๆนะครับ Extreme 1 เนี่ย แต่ Extreme 2 น่าจะยาก โอเค ผมว่าผมต้องอัปเกรด เอสคานอเพิ่มว่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่ต้องอัพ เดี๋ยวผมรออัพ ผมอัพบูมาก่อนแล้วกัน เอ้ยเอ้ยเอ้ยหลุด ผมปรับเป็น first โอเค สวย มันตีอยู่ มันตีอยู่ เนี่ย ถ้าหลุดแบบเนี้ย เราควรปรับเป็น first นะครับ เราควรดูสถานการณ์ แต่เมื่อกี้ผมไม่ทันได้ดูไง โอเค ได้อยู่ ยังไม่แย่นะครับ เมื่อกี้กับหลุดอะผมตกใจมากตะกี้ โอเคน่าจะเงิน ถึงอัปเกรดหรือเปล่า โอเคอัพเลย เงินที่เหลือแล้วก็มาลงกับ เอสคานอนะครับ โอเคอัพเอสคานอไป อัพได้แล้วที่อัพนะครับ ไปแค่นี้เนาะ ผมวางบูมาเพิ่มเลยแล้วกัน บูมาระวางทั้งหมด4ตัวนะครับ โอเค พอระวางตัวที่3เนี่ยอัพขั้นสุดท้ายแล้วเนี่ย เราเนี่ยก็มาวาง แล้วก็มาอัพรอยมัสแตงแล้วก็วางรอยมัสแตงอีกตัวนะครับ ตัวนี้ยังไม่ต้อง next wave ยังเนี่ย เช่ next wave ยัง อ้าวเงินไม่พอ ไม่เป็นไร ผมอัพไปก่อนโอเคแบบนี้ โอเคผมจะวางรอยเพิ่มนะ ผมจะวางรอยไว้โค้งนี้นะครับ โอเคแบบนี้ ระวัง ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับรอยแบบนี้ โอเค ตอนนี้เอสคานอ2ตัวน่าจะไหวเอสคานอเราอัพไปแค่ขั้นที่5หรือขั้นที่4ก็พอนะครับ เอ้ยขั้นที่5หรือขั้นที่6ก็พอนะครับพูดผิด <laughs> โอเคผมจะรออัพรอยมัสแตงตัวนี้นะครับเป็นขั้นสุดท้ายเลย โอเค อัพไปเลยนะครับมีเงินก็อัพไปเลย โอเคแบบนี้แล้วที่เหลือนะครับเราก็มาวางบูมา เหมือนเอสคานอเราจะไหวใช่ไหมน่าจะไหวนะครับเลือดไม่เยอะ โอเคไหวอยู่แล้ว โอเคแล้วผมจะปรับเป็น first แล้วกันให้มันตีตัวแรกนะ ให้มันตีตัวแอร์นะ โอ้ดีด2ครั้งหายนะครับ ปรับเป็น strongest เหมือนเดิม ปรับกลับเหมือนเดิม โอเค ตัวโคเนอร์มาแต่จะตายแล้วตัวโคเนอร์ โอเคมีเงินอัพพอดีโอ้โห timing ดีมากผมอะ โอเคต่อไปเราก็มาวาง เอสคานอเพิ่มนะครับแบบนี้ วางไปเลย โอเคอัพไปนะครับเหมือนจะวางได้แค่ 2-3 ตัวนะ เราต้องวางเอสคานอ8ตัวเลยนะครับ โอเค โอเค next wave ละ next wave ใช่ปะเนี่ย โอเค next wave แล้วนะครับ โอเค ขายบูมาทิ้งเลย โอเค ผมจะอัพรอยตัวนี้นะครับ แบบนี้ แล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับ โอเค แล้วที่เหลือนะครับ ผมก็จะมาวางเอสคานอเพิ่ม วางไป7ตัวก่อนเนาะ มันจะได้แค่7ตัวนะครับ ที่เหลือเราก็จะมาวาง buff นะ buff ก็เราจะใช้ buff วนแล้วกัน โอเค เราค่อยขายรอยทิ้งนะครับ เมื่อตัวบอสมา ขายรอยตัวหน้าๆนะ ตอนนี้วางได้เท่าที่วางก่อนนะครับ โอเค วางได้เท่านี้ก็วางไปก่อน แล้วก็อัพทุกตัวให้ตันนะครับ ผมว่าอีกสักพักอะกว่าบอสจะออกมา โอเค แล้วน่าจะมีเอสคานอ8ตัวนะครับ โอ้โห รอย2ตัวเอาเรื่องอยู่ ไม่มาไกลถึงนี่เลย 2ตัวหน้า ตัวนี้ก็ทำงานอยู่ เก็บงานตัวนี้ โอเค ตอนนี้ผมปรับเป็น first เลยแล้วกัน ให้มันตีตัวแรกไปยาวๆเลย โอเค เหมือนจะไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับ เดี๋ยว อันนี้คือเริ่มลดทีละ25นะ คือมาลดประมาณ 5-6 ครั้งนะครับ กว่าบิวจะมาถึงเนี่ย แล้วมันก็ stun ด้วยนะครับ โอเค เหมือน Trial 2เลยอะแต่ Trial 2มัน ลดเลือดเยอะกว่า 5 นะ 5 หน่วย โอเค แล้วเราขายรอยตัวหน้าๆทิ้งนะครับ แล้วก็วางเอสคานอแล้วก็ buff เออร์วินไป โอเค ผมจะ buff เออร์วินเลยแล้วกัน แต่ยัง ผมรอขายตัวนี้ก่อน โอเคเราลดอีกแล้ว ดีไป โอเค ผมรอขายรอยนะ 3,000 กว่า โอเค ผมขายเลยแล้วกัน โอเค ผมจะบัฟบนนะครับ โอเค แล้วก็วางเพิ่ม ไปเลย โอเค เราขายรอยตัวนี้นะครับ โอเค รอขาย นี่ผมขาย S ผมขายรอยทิ้งแล้วกัน โอเค อัพไปเลย เงินหมดแล้ว โอ้ย กดบัฟไม่ติดเพื่อนๆ ชิบหายแล้วเพื่อนๆ เมื่อกี้โดนสตันพอดี แต่เรายังไงเราก็ผ่านนะ ถึงไม่ต้องบัฟบน ดูเลือดดิ มันจะสตันอีกรอบนึงนะครับ ผ่านแล้ว เย้30,000 20,000อีกครั้งนึงคนละครั้ง เรียบร้อยผ่าน แล้วก็ได้วิสมา แล้วก็ถ้าใคร ไม่ได้ได้ออฟแล้วมันจะไม่ได้ซ้ำนะครับนี่อันนี้ผมได้ออฟละ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปวิดีโอนี้นะครับ เพื่อที่ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของผมนั่นเอง ก็คลิปในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละครับ บ๊ายบาย